สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาคนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์บีฟีทเรามาดูกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกราฟที่นิยมใช้ในบ้านเรามากๆ ก็คือในตัวของ Japanese Candlestick หรือกราฟแท่งเทียนนั่นเองนะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะค่อยๆต่อเนื่องกันจากคราวที่แล้วนะครับโดยกราฟของตัว Candlestick ถามว่ามัน apply มาจากในตัวของ bar chart เนี่ยมัน apply มายังไงนะครับเรามาดูกันนะครับวันนี้เราจะลง detail นิดหนึ่งนะครับก็คืออย่างกราฟที่เราเคยพูดถึงในตัวของ bar chart นะครับเวลา เคลื่อนไหวเนี่ยเราจะดูตั้งแต่ราคาเปิดนะครับราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด แล้วก็ราคาปิดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในกราฟของ bar chart จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวราคาเปิดเนี่ยถูกพอตไว้ในช่วงของกรอบทางด้านของซ้ายมือของตัวแท่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นถ้ามีราคา low อยู่ที่เท่าไหร่ก็อาจจะมีการพอตเอาไว้นะครับลงมาแล้วก็มีการลากขึ้นไปที่ราคา high ก่อนที่จะมีการขีดนะครับทางด้านขวามือเพื่อเป็นราคาปิด ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเรา apply มาเป็นในตัวของกราฟแท่งเทียนนะครับในกรณีที่มีการปรับตัวขึ้น เราก็จะเห็นว่าในตัวราคาเปิดตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างต่ำกว่าราคาปิดนะครับแล้วก็ในตัวของกราฟตัวแท่งเทียนเองตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าตัวของ candlestick ตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็นการปรับตัวขึ้น ในภาพที่มีการใช้กันมาในเชิงทฤษฎีตั้งแต่นานเท่านานนะครับก็คือต้องบอกว่าเราจะเรียกตรงนี้ว่า white candlestick หรือแท่งเทียนสีขาวนะครับโดยไส้ของแท่งเทียนตรงนี้เนี่ยก็จะมีไส้เทียนด้านล่างกับไส้เทียนด้านบนนะครับซึ่งเราก็อาจจะใช้เป็นตัว upper หรือ lower ของตัวราคาหุ้นนั่นเองนะครับแล้วเรามาดูจากกราฟการเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าราคาหุ้นอาจจะมีการเปิดนะครับแล้วมีการแกว่งลงมานะครับเพื่อทำจุด low แล้วก็มีการสวิงกลับขึ้นไปที่ high ก่อนที่มีการอ่อนตัวลงมาแล้วมีการกระชากทำปิดแบบนี้ กราฟที่เกิดเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า movement ที่เกิดก็คือเป็นการแกว่งขึ้น ฉะนั้นภาพที่ออกมาของแท่งเทียน 1 แท่งเทียนตรงนี้เนี่ยอาจจะอธิบายได้ว่าใน period 1 period ที่เราคิดหรือให้ความสนใจอย่างสมมุติว่า 1 แท่งต่อการเคลื่อนไหว 1 วัน เราก็จะเห็นว่า movement ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น movement ที่เกิดขึ้นใน 1 วันนั่นเองนะครับเรามาดูทิศทางของการปรับลงของตัว candlestick กันบ้างนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเปิดของตัว bar chart นะครับ ก่อนที่จะมีการมาถึงเป็นตัว candlestick เนี่ย ตัวด้านซ้ายมือเช่นเคยนะครับ จะเป็นราคาเปิดนะครับ แล้วก็ตัวขีดทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นราคาปิด แล้วก็มีเส้นที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงกรอบราคาสูงต่ำของวันนั้นนะครับ ส่วนพอเป็น candlestick ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าในวันนี้เนี่ยราคาเปิดอยู่สูงกว่าราคาปิดนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นแท่งเทียนสีดำหรือ black candlestick นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดู movement การเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในการเคลื่อนไหวระหว่างวันนะครับ ก็คืออาจจะมีการเปิดที่ระดับราคาหนึ่งแกว่งขึ้นไปทำ high ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆ ถูกทุบลงมาตลอดทั้งวันก่อนที่จะมีการ rebound กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถูกเขย่ากลับลงมาใหม่ แล้วก็พยายามมีการพยุงราคาปิดไม่ให้ต่ำกว่า ตัวราคา low นะครับซึ่งก็เลยทำให้ภาพของ candlestick ที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็น black candlestick แบบมีเส้นทั้ง upper นะครับ upper shadow แล้วก็ lower shadow หรือเส้นเงาข้างบนกับเส้นเงาข้างล่าง หรือบางคนก็เรียกไส้เทียนด้านบนกับไส้เทียนด้านล่างก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของการดูภาพ candlestick นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าในภาพของ candlestick เนี่ยในแง่ของแท่งที่เป็นสีขาว แท่งที่เป็นสีดำกับแท่งที่ไม่มีสีเลยเนี่ยแบบไหนที่จะให้อารมณ์ความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับในภาพที่ให้อารมณ์ที่ดีที่สุดในตัวของ candlestick นะครับหรือแท่งเทียนสีขาวตรงนี้ถ้าเรามาดูก็คือราคาเปิดเนี่ยครับอยู่ที่ราคาต่ำสุดของวันนะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับโดยที่ราคาปิดกับราคาสูงสุดของวันเนี่ยเป็นราคาเดียวกัน ซึ่งในกราฟแบบนี้บ่งชี้ถึงลักษณะของแรงซื้อนะครับที่มีอยู่อย่างท่วมท้น จนทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปจาก low เปิดปุ๊บนะครับ take ไม่ลงเลยแล้วก็วิ่งขึ้นอย่างเดียวนะครับนี่คือแบบแรกที่ดูดีที่สุดนะครับในแบบที่2นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของ white candlestick อยู่หรือแท่งเทียนสีขาวนั่นเองนะครับ แต่ลักษณะของการแกว่งแบบนี้เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับก็จะเห็นว่าในตัวของการเปิดนะครับแล้วมีการ take หุ้นลงมาก่อนนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีการลงมาทำราคา low แต่หลังจากนั้นหุ้นไม่ลงนะครับแล้วมีการซื้อกลับขึ้นไปจนกระทั่งทะลุราคาเปิดนะครับแล้วก็มีการไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในที่สุดตอนปลายตลาดเนี่ยมีการปิดที่ราคาสูงสุดของวัน นี่ก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามันต่างกันละระหว่างรูปแบบที่ 2 กับรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 1 นี่คือเปิดปุ๊บขึ้นอย่างเดียวเลย แล้วก็ปิด high ของวัน แบบที่ 2 ก็คือเปิดปุ๊บมีแรงขายเขย่าลงมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลากขึ้นมาแล้วก็ค่อยวิ่งขึ้นไปปิดสูงสุดของวันนะครับนี่ก็คือจะอาการจะต่างกันละ เดี๋ยวพอเรามาดูรูปแบบที่3เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาการของการขึ้นยังดีอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกฉงนในช่วงของปลายตลาด นั่นก็คือการเปิดที่ราคาต่ำสุดของวันนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทำไฮสูงสุดของวันนะครับก่อนที่มีการถูกเขย่าลงมาปิด ซึ่งจะไม่ได้ปิดที่จุดสูงสุดของวันแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าอาการแบบนี้เนี่ยก็คือดีมาตลอดวันเลย แต่ช่วงท้ายวันเนี่ยถูกเขย่าแล้วลงมาแล้วปิดไม่หาย อาการแบบนี้อาจจะทำให้กังวลบางคนกังวลว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมีแรงขายออกมาอีกหรือเปล่า หรือว่าจะยืนตรงนี้แล้วมีการลากราคากลับไป ซึ่งนั่นก็แปลว่าจะต้องใช้อาการของวันรุ่งขึ้นในการติดตามดูต่อนะครับ อันนี้เป็น pattern ที่ 3 ของ White Candlestick ที่เราค่อยๆไล่อันดับกันมา เพราะอันดับที่4เนี่ยจะสะท้อนความผันผวนมากขึ้นละนะครับ ก็คือการเปิดนะครับ แล้วก็การแกว่งตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีการเปิดแล้วขึ้นไปทำ high ก่อนก็ได้นะครับ หรือเปิดแล้วลงมาทำ low ก่อนก็ได้ แล้วมีการสวิงผันผวนในกรอบตลอดทั้งวัน แต่ก็พยายามที่จะดันขึ้นมาปิดบวก โดยทำให้ราคาปิดเนี่ยมีการปิดสูงกว่าราคาเปิด แล้วทำให้รักษาระดับของการปิดเป็นแท่งเทียนสีขาวนะครับ ซึ่งในอาการแบบนี้ก็ต้องบอกว่ารูปแบบอันนี้คือผันผวนที่สุดละนะครับในเรื่องของการปรับตัวขึ้น ฉะนั้นถ้าถามว่า คนที่เล่นหุ้นชอบแบบไหนนะครับก็คงต้องบอกว่าชอบแบบแรกมากที่สุดก็คือขึ้นแล้วขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเริ่มมีการแกว่งให้ปวดหัวเมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบที่ 4 ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าขึ้นได้ก็จริงนะแต่ก็เริ่มเสียวนะครับนี่ก็คือภาพที่เกิดขึ้นของ candlestick ในตัวของภาพที่มีการปรับตัวขึ้นหรือ white candlestick นั่นเองก็วันนี้นะครับเราก็นำเสนอในรูปแบบของการคิดและการวิเคราะห์นะครับไปประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วในตอนต่อๆไปเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมกว่าเดิมว่ากราฟที่มีการสลับซับซ้อนจะดูกันยังไงนะครับจะมีการเคลื่อนไหวแบบไหนเราจะนำกราฟอะไรมาให้ท่านดูนะครับตรงนี้เนี่ยก็รอติดตามชมนะครับในตอนต่อไปวันนี้คงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ